laykhrampodcast เสียงที่เติมเต็มความสุขและประสบการณ์ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ
สวัสดีครับ มาพบกับ laykhrampodcast กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง 10 วิธีการดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า หรือมีอาการซึมเศร้านะครับ อยู่กับผมจิรายุ จูฑาภูวดล ผู้ดำเนินรายการครับ สำหรับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่าน คือคุณจิดาภาพุทธขาว พยาบาลผู้ที่มีประสบการณ์มามากกว่า 20 ปี ในการทำงานและดูแลผู้สูงอายุนะครับ สวัสดีครับคุณจิดาภา
สวัสดีค่ะคุณจิรายุและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ในวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง 10 วิธีการดูแลผู้สูงอายุ ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากันนะครับ อยากจะให้คุณจิดาภาพอที่จะเล่าถึงสถานการณ์ภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุให้ผู้ฟังทราบสักเล็กน้อยจะได้ไหมครับ
ค่ะยินดีค่ะจากสถานการณ์ของผู้สูงอายุที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะหรือมีภาวะซึมเศร้าของประเทศเรานั้น เราพบได้ถึงร้อยละ 10 ถึง 20 เลยนะคะนั่นหมายความว่าในผู้สูงอายุ100ท่านเนี่ยเราจะพบว่ามีผู้สูงอายุถึง 10 ถึง 20 ท่านนะคะในเรื่องของ มีภาวะซึมเศร้าและเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ดูจากตัวเลขแล้วน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ เมื่อเราทราบว่าผู้สูงอายุในครอบครัว เริ่มมีภาวะซึมเศร้าเกิดขึ้น เราควรมีวิธีการดูแลหรือจัดการยังไงดีครับ
สำหรับการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้านั้นครอบครัวนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะครอบครัวเนี่ย จำเป็นจะต้องเข้าใจในผู้สูงอายุให้ความรักและการสนับสนุน แสดงความรักและความห่วงใยให้กับผู้สูงอายุได้รู้สึกว่า มี ลูกหลานนะคะหรือมีคนเคียงข้างอยู่ตลอดเวลานะคะโดยที่ว่าผู้สูงอายุเนี่ย เปิดโอกาสให้ท่านได้มีโอกาสพูดคุยระบายความรู้สึก แล้วเราก็ฟังอย่างเข้าใจ อย่างมีเหตุผลแล้วก็ไม่ตัดสินผู้สูงอายุนะคะว่าทำแบบนี้ไม่ดีหรือทำแบบนี้ ไม่ถูกต้องนะคะกระตุ้นให้ผู้สูงอายุเนี่ย ได้ทำกิจกรรมที่ชื่นชอบนะคะอย่างเช่นอ่านหนังสือทำสวนเดินเล่นเพื่อให้ผู้สูงอายุรู้สึก ถึงความมีชีวิตชีวาในการใช้ชีวิตนะคะอย่าลืมในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุก็เป็นสิ่งสำคัญ การเดิน การโยคะ หรือการยืดเหยียดเบาๆนะคะ ก็จะช่วยให้ อารมณ์และความเครียดลดลงได้นะคะ การจัดสิ่งแวดล้อมในบ้าน นะคะ เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ ให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อย เงียบสงบ จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ย มีอารมณ์ที่ผ่อนคลายมากขึ้น
จาก4ข้อสำคัญที่กล่าวมานะครับทำให้รู้ว่าครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญต่อผู้สูงอายุมากๆเลยนะครับ แล้วเรื่องอาหารการกินเนี่ยมีส่วนสำคัญไหมครับ
การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สนับสนุนให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ลักษณะอาหารก็จะเป็นลักษณะอาหารที่นุ่มนะคะ อาจจะเป็นต้มหรือตุ๋นนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้เลือกอาหารที่มีวิตามินเช่นผักผลไม้ อาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า3นะคะ จะช่วยให้บำรุงสมองได้ด้วยนะคะ
การดูแลเรื่องสุขภาพ และยาล่ะครับ จะต้องทำอย่างไรบ้าง
สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะซึมเศร้าหรือเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยต้องการการตรวจสุขภาพจากแพทย์เป็นระยะระยะเสมอเลยนะคะ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องในการดูแล ในโรคที่ผู้สูงอายุเป็นอยู่ หากว่าผู้สูงอายุได้รับยา ผู้สูงอายุ ก็จำเป็นจะต้อง ดูแลผู้สูงอายุให้ได้รับประทานยาอย่างสม่ำเสมอตามที่แพทย์สั่ง ติดตามการใช้ยาแล้วก็ นำพาผู้สูงอายุเนี่ยกลับมาพบแพทย์ตามนัดอย่างเคร่งครัดนะคะ
เมื่อเราดูแลผู้สูงอายุตามขั้นตอนที่แนะนำแล้ว แล้วผู้สูงอายุยังอยากอยู่คนเดียวอยู่ ผู้ดูแลควรทำอย่างไรดีครับ
ในระยะแรกของการใช้ยาสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเราอาจจะพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยยังมีการแยกตัวอยู่นะคะ ภาวะซึมเศร้าก็ยังคงมีอยู่ ผู้ดูแลจำเป็นจะต้องส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ย ได้มีกิจกรรมทางสังคมนะคะ ได้มาพบปะเพื่อนฝูงเพื่อนบ้าน ชมรมสมาคมที่ผู้สูงอายุสนใจ แล้วก็อาจจะต้องเสียสละเวลาไปรับไปส่งนะคะ เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ย ได้รวมกลุ่มทางสังคม ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ลดความรู้สึกที่โดดเดี่ยวนะคะ หากว่า ทำกิจกรรมแล้วยังมีอารมณ์ซึมเศร้าอยู่ไม่ขาดนะคะ แล้วก็มีอาการแยกตัวซึมเศร้ารุนแรงมากขึ้นเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ผู้ดูแลเนี่ยจะต้องนำผู้สูงอายุไปพบแพทย์ นักจิตวิทยา หรือผู้เชี่ยวชาญ เป็นลำดับต่อไปเลยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้เราได้วิธีการดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า อย่างครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ขอขอบคุณคุณจิดาภาที่เสียสละเวลาในวันนี้มาแนะนำและร่วมพูดคุยกับเรานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกท่านนำไปปรับใช้กับผู้สูงอายุในการดูแลของท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุข ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช laykhrampodcast ได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม